เอาละครับอยู่กับผมนะครับแมทนะครับในเกม Propnight นะครับผมเกมนี้เหมือนกับDead by Daylight หรือเปล่าไม่รู้เห็นมีคนบอกให้เข้ามาเล่นอ่ะลองมาดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองมาเล่นของทางด้านของ Killer นะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะมี Killer อะไรให้เราเลือกเล่นหรือเปล่าเกมนี้มันก็จะแนวคล้ายๆกับ Dead by Daylight ครับผมตรงที่แบบมันจะมี Sur กับมี Killer ใช่ปะ Killer ก็ต้องมานั่งอะไรล่ะ <laughs> Killer ก็จะต้องมาหา Sur ไง แล้วเอา Sur ไปแบบจัดการอะไรเงี้ยส่วน Sur ก็ต้องปั่นไฟแล้วก็ออกจากพื้นที่นะฮะเหมือน Sur จะมีพลังวิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการอะไรนั้นครับแปลงร่างเป็นสิ่งของอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเรารอห้องก่อนนะครับผม มันช้าเหลือเกินเอาวะ ด่าน House นะครับผม House ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะฮะผมส่วนใหญ่จะเล่นด่านฟาร์มนะครับมันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้นี่เลยครับผมเพิ่งอัปเดตเสร็จแล้วก็ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าด่าน House มันเล่นยังไง สำหรับตัวที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ มันมีอยู่3ตัวนะครับ เอาเป็น ผมไม่แน่ใจว่าด่านมันเป็นยังไงครับแต่ว่า คิดไม่ออกเลยอะ อยากเล่นไปหมดเลยอะ The Nun หรือ Granny หรือ Imposter ดีครับตัวนี้มันสามารถที่จะแปลงร่างเป็น Survivor ได้นะฮะ หรือแปลงร่างเป็นสิ่งของได้เราลองเล่นกันเถอะเราไปดูกัน ไป ตัวนี้แล้วกันฮะ ไม่รู้ว่าจะ โหดแค่ไหน เอาละ Get ready fight มันมี skill นะ อันนี้ก็คือ skill เป็นเหมือนกับ ไม่โดนนะโอ้โห อันนี้เขาตันผมได้ครับ น่าจะลงไปข้างล่าง อ่ะเห็นละโอเค อุ้ย เราไปก่อนนะ ข้างบนเหรอ น่าจะข้างบนนะ โอ้ด่านนี้มัน โอเคอยู่นะ จะหาคนเจอหรือเปล่าเจอหนึ่งแล้ว เอาละจะไปไหนเจ้าหนู กระป๋องด้วย โอ้โห แล้วดู จุ๊ก สายจุกสุดๆ โอ้วิ่งไวมาก แต่แรงน่าจะหมดอะ หายตัวได้ครับ น่าจะมีของดี อุ้ยติดอะไรอะ โดนแล้วนะ น่องไก่เหรอ มันขวางทาง อะ ใส่ผิดฮะ ต้องมาตรงนี้ ส่วนเจ้านี่ก็ มานี่ ทำไมท่าอุ้มผมเป็นแบบนั้นวะนะ เดี๋ยวก่อน <laughs> น่าจะบั๊ก ไม่ต้องเป็นไร ไม่สนใจ ลุยต่อ
I need help! Somebody help me!
Somebody help เหรอ ไม่มีใครช่วยหรอก
Easy.
Easy ด้วยนะ โอ้โห มันพิมพ์ Easy ด้วยว่ะ เครื่องติด1เครื่องแล้วครับ เหมือนเขาจะต้องปั่น5เครื่องนะ เรากระโดดหาเขาก่อนดีกว่า เอาละ เจอแล้วฮะ แอบดูด้วย จะไปไหนจ๊ะเจ๊ เจ๊โดดลงข้างล่าง โดดตามสิครับ ดาวไปหนึ่ง สวยมาก ผมชอบเสียงว่ะ โคตรสุดอะ อย่างชอบเสียงอะ เราต้องตามหาเขานะครับ ฟาดไปก่อนหนึ่งที ข้อหาหาไม่เจอ ข้างบนไม่น่าจะมีแล้วอะ ผมว่าน่าจะข้างล่างครับ เขาปลอมตัวเป็นสิ่งของได้นะอย่าลืมนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าเราอะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยครับ เฮ้ยเป็นสมุดฮะ มานี่ ผมว่าอยู่แถวนี้แน่เลย ตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ2เครื่อง น่าจะใกล้ๆนี้แหละ คิดว่านะ เดี๋ยวขอเดินดูแถวนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยผมได้ยินเสียงทางขวา เฮ้ยทางขวาห้องตันเหรอ ไม่ใช่ ไม่น่ามี เหมือนอยู่บนเลยครับเหมือนได้ยินเสียงบนนะ ประตูเปิดไม่ได้ ทำอะไรกันอยู่เหรอ ดาวไปหนึ่งฮะ ทำไมไปดาวข้างบนล่ะเพื่อน โอ้ถ้าอุ้มน่ารักมากเลยครับ โอเคไม่มีใครปั่นไฟนะครับ เหมือนจะช่วยเพื่อนมาแล้วนะ ทางขวามีไหม โอ้ด่านนี้คือ ปลอมตัวปลอมตัว <laughs> ปลอมตัวเป็นขวด ขวดกระโดดได้นะ นี่ไง แล้วโดนสตันไปครับ1แผล สวยมาก พอโดนสตันเราต้อง เขาเรียกว่าอะไร เราต้องทำลายประตูนะเหมือนกับ Dead by Daylight เลยครับ เวลาโดนสตันต้องทำลายประตูเอาไปไหนแล้วอะ อุ้ยโอ้โหหาไม่เจอ เนียนกันจัดๆแต่ละคน อยู่ไหนกันนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า โอเค skill Q ของผมนั้นเหมือนกับเวลาใครปั่นไฟแล้วจะรู้ไปหมดเลยนะฮะว่าเขาอยู่ไหนกัน สมุดเล่มนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเครื่องข้างล่างอย่างเดียวก็พอแล้วเนาะไม่จำเป็นต้องขึ้นไปแล้วครับ เพราะว่าเครื่อง มันอยู่ 3-4 เครื่องด้วยอะข้างล่างอะ อาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นไปแล้วเราเป็นเก้าอี้ไหม เอาแล้วเหมือนจะ left the game ไปหนึ่งอะ ไปไหนแล้วหลุดเหรอ เก้าอี้กระโดดไป คือ Survivor เขาจะคิดว่าเราเป็นนั่นนะเป็นเพื่อนเขา แต่จริงๆเราไม่ใช่เพื่อนเขา ไม่ใช่ ไม่ใช่ วิสายจุ๊บ วิ เจ้าสมุด เจ้าขวด ไม่โดน ล้มสอง มาเลย โอ้โหแล้วชุบขึ้น ฟาดประตูไปกัน <laughs> กระเป๋าอย่างนั้นเลย เลือกได้ดี ก็เลือกดีนะ แต่ว่าเราดีกว่ายังไงล่ะ เฮ้ย เก้าอี้อยู่ไหนมองไม่เห็นเก้าอี้ เอาไปเลย ตายไปอีกหนึ่งแล้วครับ เหลือตอนนี้เหลืออยู่2 คนนะ แต่อีกคนผมไม่รู้ว่าไปไหนอะเราแปลงเป็นกรอบรูปก่อนแล้วกัน จ๊ะเอ๋มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล อ้าว เหลือคนสุดท้ายครับผม และตอนนี้ยังไง โหวิ่งโคตรไว ไปเป็นหมีเหรอ อุ๊ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ เขาพยายามจะสตันผมครับแต่ว่ามันสตันยากไปนิดนึงอะเกมนี้ เอาล่ะเราจับเด็กดื้อมาใส่เก้าอี้ดีกว่า โอเค ไปเลยครับ บ๊ายบาย เรียบร้อยครับ GG MVP เท่ากับแมส รูปแบบการเล่นก็สนุกดีนะครับผม ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้เลย โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมกันนะครับเดี๋ยวมีตัวอื่นมาเล่นอีกเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ